ถ้าคุณไม่อยากเป็นแค่คนจัดอีเวนต์ แต่ฝันจะเป็นตัวจริงของอุตสาหกรรมบันเทิง ที่นี่ สาขาการสร้างสรรค์อีเวนต์และการจัดการอุตสาหกรรมบันเทิง S P U เราให้พวกคุณเป็นมากกว่าคนจัดอีเวนต์ กับหลักสูตรสุดทันสมัยที่จะได้เรียนรู้ Process Event ครบทุกด้าน ตั้งแต่ต้นจนจบแบบมืออาชีพ กับ สี่ skill ที่ตอบโจทย์วงการอีเวนต์และ Entertainment Creative Event Design สร้างสรรค์สุดยอดงานอีเวนต์ เปิดประสบการณ์แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน Event Management and Business วางแผนบริหารงานอีเวนต์และเข้าใจธุรกิจตอบโจทย์ทุกอุตสาหกรรม Event Production เชี่ยวชาญการผลิตอีเวนต์กับอุปกรณ์ Production และเทคโนโลยี ครบทุกด้านทั้งแสง สี และเสียง Event Industry เข้าใจงานอีเวนต์และอุตสาหกรรมบันเทิง ตอบโจทย์ทุกความต้องการ คุณจะเป็น Creative Event ตัวจริง ทำอีเวนต์ได้ทุกรูปแบบตั้งแต่ Micro Event จนถึง Big Event ขนาดใหญ่ พร้อมลงมือทำจริงตั้งแต่ปีหนึ่ง การันตีด้วย partner ระดับแนวหน้าของประเทศ ที่จะเสริมศักยภาพในตัวคุณ มาสร้างประสบการณ์งานอีเวนต์ทุกรูปแบบ และก้าวสู่การเป็นตัวจริงไปกับเรา Creative Event and Entertainment Management S P U.